สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไพลินบุตรโคตร วันนี้จะมาเล่าเรื่องแม่ปลาบู่ทอง เป็นนิทานพื้นบ้านของไทย เป็นเรื่องราวความรักความผูกพันของแม่ลูก ซึ่งเมื่อแม่ตกน้ำได้ไปเกิดเป็นปลาบู่ เพื่อจะได้อยู่ใกล้เอื้อยผู้เป็นลูกสาว แต่ก็ถูกรังแกจากแม่เลี้ยงและลูกๆทำให้ปลาบู่ตาย ต้องไปเกิดเป็นต้นมะเขือต้นโพธิ์ต่อมาเอื้อย แม่เลี้ยงต้องการให้ลูกของตนเองเป็นมเหสีจึงหลอกเอื้อยให้กลับมาเยี่ยมที่บ้าน เอื้อยหลงกลเหยียบกระดาษตกลงไปในอ่างน้ำเดือดและตายไปเกิดเป็นนกแขก พาสีขุนแขกเต้าให้เป็นคนต่อมาพระราชาทราบความจริงจึงสั่งให้ลงโทษ อ้ายลูกแม่เลี้ยงและเอื้อยขออภัย พร้อมกับรับพ่อแม่เลี้ยงและพี่มาอยู่ในเมืองอย่างมีความสุข